โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
หันทธานิมยังตังภะคะวันตัง วาจายะอภิกายิตง ปุปภาคณมการัญเชวะ พุทธานุสตินยัญจะกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ลำดับต่อไปขอกราบอาราธนาหลวงพ่อพระครูปฐมวรญาณ
ก็ขอ นอบน้อมแด่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอถวายความเคารพ และความนับถือ ต่อท่านเจ้าคณะ พระสังฆาธิการ กองงานเลขานุการ และพระเจ้าหน้าที่ตลอดถึงพระวิทยากร ทุกรูป สวัสดี ความเจริญในธรรมจงมีแก่พระ นักเรียนผู้เข้ารับการอบรมทุกรูป ก็เจริญพร ฆราวาสคฤหัสถ์ที่ มีส่วนร่วมในการ อำนวยความสะดวก และเป็นกำลังใจ ในการจัดการอบรม พระนวกะในครั้งนี้ทุกคนทุกท่าน และวันนี้ก็ เป็นวันที่สามวิทยากรพูดแล้วล่ะแต่เราก็ต้องพูดอีก คำพูดบางอย่างมันเหมือนฟังแล้วซ้ำซาก แต่ วันหน้ามันก็จะเกิดประโยชน์กับเรา บางทีเราไม่รู้หรอกว่าเอ๊ะพูด ได้ยินประจำประจำพอถึงเวลาเราออกมาบ้างเราพูดไม่ได้ ทั้งที่เราเองก็ได้ยินอยู่เสมอเสมอ พระท่านพูดนู่นนี่ ครูบาอาจารย์ เอาถึงเวลาเราเองเรา พูดไม่ได้ เพราะฉะนั้นการฟังบ่อยๆก็จะเบื่อ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ เราได้ฟังบางท่านก็ฟังครั้งสองครั้งก็จำได้ ขึ้นต้นว่ายังไงลงว่ายังไง บางท่านต้องฟังหลายครั้ง จึงจะจำได้ นะ นี่ก็ เวลาเปิดก็พูดอย่างนี้ตลอด ก็ใช้เป็น ตำรา ที่เรา ฟังมาจากพระเถระผู้ใหญ่ เอ๊ะทำไมต้องมีโอวาททุกวันนะ ก็เพื่อให้รู้ว่าอ๋อเนี่ย เจ้าคณะพระสังฆาธิการท่านมานะ เราไม่จุดธูปเทียนได้ไหม มันเป็นศาสนพิธี พุทธศาสนา ศาสนบุคคล ศาสนธรรม ศาสนพิธี ศาสนสถาน เอ๊ะไม่จุดได้ไหม บางอย่างมัน มันไม่มีองค์ประกอบ เมื่อเรามีปลา เราก็ต้มเลยได้ไหมเราก็กินได้หรือกินเนื้อปลาอยู่แล้วเนี่ย แต่ว่าเราทำไมต้องต้ม ต้มยำแล้วยังมีต้ม อย่างอื่นอีก ว่าไปต้มจืด ผัดทอด นี่ก็ปลาเดียวกันมันปรุงแต่ง เพราะฉะนั้น ที่เรานิมนต์พระ เถระพระประธานมาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ทำไมจึงต้องมีพระจุด ที่เครื่องทองน้อยที่หน้าพระ หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ก็เพราะให้ความเคารพเป็นต้น กำเนิดของการศึกษา เพราะนั้นถือว่า เราไม่ได้แบ่ง ว่าเป็นธรรมยุตตนิกาย หรือมหานิกาย เราให้ความเคารพเพราะว่า พระองค์ท่านเป็น ต้นกำเนิดพระบิดาแห่งการศึกษาธรรมะเลย เพราะฉะนั้นเวลาทำกิจกรรมเนี่ยควรจะยกย่องเชิดชูนี่คือ ความกตัญญู ของคณะสงฆ์ที่มีต่อพระองค์ท่านตลอด เพราะฉะนั้นเราก็ จำไว้อย่างนี้ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ถ้าไม่ได้พูดบ่อยๆนะ นานๆพูดทีไปไม่เป็นเหมือนกัน ไปไม่เป็นเหมือนกัน ดูเหมือนมันจะง่าย แต่เอาจริงๆเขาก็นึกไม่ออก นี่ผมยังพูด ชื่อในหลวงรอสิบยังพูดไม่จบเลย พูดไม่ได้ได้อย่างเดียวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่ ให้โยมเข้ามาหมอนวดประจำตัว วันนี้ผมนัดโยมมา โยมอยู่บางไผ่นาค เข้ามานั่งนี่รอ ผมจะให้โยม ร่างกายมันอยากปะทะ โยมจะต้อง หมอนวดประจำตัวผม วันนี้มาที่ สังมาก็ฝากพระครูปฐมวรยานแล้วกันเป็นผู้ใหญ่ในนี้ผมเข้าไป เก็บตัวสปาในห้องนั้น นวดทีต้องสองชั่วโมงอ่ะ <laughs> ตรงนี้รุนแรง ใช้มา สามสี่ คนแล้ว ไอ้ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยเพื่อให้ท่านรู้ว่าชื่อเนี่ย เดี๋ยวถ้าพูดพระพุทธเจ้า <laughs> สิทธัตถกุมารเขียนพูดได้เขียนได้ไหม บางทีก็เอ้ยไปถอทานถอถุงถอทหารเอาอะไรดีเนี่ยมันก็ชื่อไง ที่เราทำอะไรซ้ำๆบ่อยนำมาซ้ำมาอบรม ที่วัดเขียนแล้วที่วัด แต่พอมาเจอปัญหาอาจารย์อบรมจริงๆก็ บางทีก็เขียนไม่ถูก เออพระนางสิริมหามายา เออพระสิทโธสุโธทนะ อะไรก็เราเขียนถูกหรือเปล่า ทั้งราชาศัพท์และ ธรรมดาสามัญทั่วไป เพราะฉะนั้นวันนี้วิทยากรก็จะให้ความรู้กับพวกเรา ก็ให้พวกเรามีส่วนร่วม ไม่ขาดหลายรูปเหมือนกัน ก็ ให้มี ความเคารพในครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้เวลาท่านบอกถามอะไรเราก็มีส่วนร่วมรู้ก็แสดงออกการแสดงออกมันก็เป็นความ แก้วกล้าอย่างหนึ่งแล้วก็ฝากว่าเราเราอบรมอ่ะ เราไม่ได้มาบรรยายในเวลามันน้อยนะ คือวิชาของใครก็แล้วแต่ เราไม่เอาแบบน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง เอาจุดจุดสำคัญเจาะประเด็นเหมือนเขาติวติววิชาน่ะ ก็เจาะประเด็นเจาะประเด็น เอาก็ไม่ ไม่ต้องให้เยินเยอะเรากระชับ ว่าเอา พระราชบิดาพระราชมารดา ปู่ย่าตายาย พระอัยยิกา ชื่อยังไงก็นั่นไป เจอสถานมันจะมีเรื่องของศาสนธรรม ศาสนบุคคล ศาสนสถานก็คือที่เราก็จะบอกว่าประสูติที่ไหนตรัสรู้ที่ไหนสังเวชนียสถาน พุทธประวัติเป็นวิชาที่ง่ายที่สุด หมายว่ามันชวนจำนะ ชวนจำมันเรื่องตัวบุคคลชื่อนั้นชื่อนี้สถานโน้นตรงนี้ ก็คือเขาก็จะถามอยู่ประมาณนี้เพื่ออะไรเพื่อให้รู้ประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้า เรียกว่าพุทธประวัติ เราก็ไม่ต้องตอบเยอะพุทธะแปลว่าผู้รู้ ประวัติก็คือความเป็นมานั่นแหละ เอาเป็นมาของพระพุทธเจ้าก็แล้วกันทำไมเราจึงต้องเรียนรู้ก็เพราะว่าเราเป็น สาวกเป็นบริษัทหนึ่งจึงต้องเรียนรู้ไง จึงต้องเรียนรู้ไง เพราะฉะนั้นมีความสำคัญอย่างไร พระถามพุทธประวัติคืออะไร ทำไมเราต้องเรียนรู้เรียนรู้แล้วได้ประโยชน์อะไร ประมาณชื่อ สิทธัตถกุมาร ความเป็นมาประสูติที่ไหนตรัสรู้ที่ไหนเจ็ดวันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นห้าวัน มีอะไรเกิดขึ้นเจ็ดปีมีอะไรเกิดขึ้นก็ประวัติพระพุทธเจ้าหลักๆเลย นะเกี่ยวกับบุคคลเกี่ยวกับสถานที่เกี่ยวกับ ธรรมหลักธรรม ก็แยกออกไปแล้ววิชาหนึ่งแล้วเราก็จำแค่ตรงส่วนนี้ ชีทที่ท่านครูบาอาจารย์แจกเราก็โหท่านก็ต้อง ใช้ความเพียร ค้นหาข้อมูลแล้วก็มาปริ้นออกมาแล้วก็ทำเล่ม แล้วก็มาแจกถวายเรา ทำยังไงก็ได้ที่ให้ลูกศิษย์คือพวกเราสอบได้ แล้วเข้าใจเนี่ยท่านก็ทำทุกอย่างครูบาอาจารย์ ก็มา เพราะนั้นก็ขอพวกเราได้ตั้งใจนะอันนี้ก็พระเถระหลายรูปไม่อยู่เจ้าคณะตำบล ห้วยด้วนก็ไปงานศพที่ประจวบ ว่า ท่านมีญาติอยู่ที่ประจวบ ส่วนหนึ่ง แล้วก็เจ้าคณะตำบล สามงามวัด ทุ่งสีหลงก็บอกว่ามีงาน อะไรก็ไม่รู้นะก็ลาอันนี้ก็เป็นหลักก็คือเจ้าคณะตำบลบ้านหลวง พระครูปฐมวรยาน ก็อยู่เป็นหลักชัยที่วันนี้เดี๋ยวใครมาเยี่ยมก็ไม่เจอ ถ้าถ้านั้นก็โทรหาผมแล้วเคาะประตูเงียบๆ <laughs> ผมเวลานวดมันต้องปลดผ้าหมดแหละ ปลดผ้าหมายถึงว่าจีวรกับ ไอจีวรกับสังฆาตีนะไม่ใช่ปลดผ้าสบง กับอังสานะไม่ใช่นะหมอถ้าใส่ผ้าก็นวดไม่ถึงจะไม่ถึงใจหรอก ผมก็เป็นโรคอย่างหนึ่งต้องนวดเวลาจะไม่สบายทำไข้ผมไม่ไปหาหมอหรอกเพราะฉีดยาก็สามร้อยให้ยามากินอีกหลายวันหลังอาหารก่อนอาหาร มันเป็นเหมือนแบบ เบื่อที่สุดก็คือยากินก่อนอาหาร เพราะฉะนั้นผมจะใช้วิธีนวดถ้าขั้นเนื้อขั้นตัวเหมือนไม่สบาย เรียกว่ากระสายเส้นกระสายผมก็จะนวดนวดแล้วหายเลยไม่ต้องไปหาหมอ มันก็เหมือนกับว่า แก้ทางว่าหมอโยมหมอก็จะนวดรู้ว่าผมเป็นอาการนี้ก็จับปั๊บก็รู้ทันทีนะก็นวดไปตามสเต็ปของโยม นั่นก็เป็นกำลังใจวันนี้วิทยากรนะก็ทำหน้าที่ไป ให้ ลูกศิษย์ลูกหาเราได้ รับรู้ เอาแบบกระชับกระชับเราไม่เอาเยินเยอะ เล่า ยืดเยื้อยาวนานเพราะว่า เราอบรม อบ แล้วก็รม เหมือนลมบาดอบ น้ำหอมให้มันหอม เป็นต้มอบไอน้ำให้มันเข้าไป ในผิวเรามันอบรมนักธรรมก็ให้นักธรรมมันเข้าเรา พุทธะก็ให้มันเข้าตัวเรา นะให้ตั้งใจ ขอเป็นกำลังใจ แล้วก็ขอบใจ ทั้งวิทยากร เป็นกำลังใจทั้งพระที่เข้ารับการอบรม แล้วก็ทุกฝ่ายที่ร่วมด้วยช่วยกัน ถ้าท่านทั้งหลายไม่ช่วยการอบรมนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น แล้วก็ขอบใจเจ้าของสถานที่เจ้าของสถานที่ไปไหนอ่ะ เออเป็นเกจิอาจารย์ไปแล้ว ไม่ค่อยมาอยู่อยู่ใกล้ๆสาม สามร้อยเมตรแท้ๆก็ไม่ได้มา ก็จริงๆต้องมาต้อนรับขับสู้ ต้องมาอยู่เป็นช่วงๆนะ นี่เป็นเกจิอาจารย์แล้ว นะก็เจิมมือเจิมไม้ซะแล้ว ให้คนรวยๆ เฮงๆไปก็แล้วกันนะเอาละก็ขอเปิดการอบรมของ วิชาพุทธประวัติวันนี้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป